สวัสดีค่ะวันนี้หลินจะมารีวิวกระเป๋า Gucci Soho สีเนื้อนะคะ อันนี้จะคล้ายทรง Camera Bag นะคะ เอ่อ เรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้ด้านข้าง แล้วก็อันนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง อันนี้นะคะจะมีซิปช่องใหญ่หนึ่งช่องนะคะ เปิดข้างในเข้าไปเขาก็จะมีช่องเล็กอีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งช่อง เท่ากับมีช่องเล็กสองช่อง ฝั่งละหนึ่งช่อง ตัวกระเป๋า เขาจะห้อยพู่แบบนี้ เป็น ทรงน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็สายนะคะ เขาไม่สามารถถอดได้นะคะ ตัวสายนี้เขาสามารถปรับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ระดับนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบ ถ้า cross body แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หลินปรับอยู่ที่ระดับกลางค่ะ เราจะปรับให้สั้นหรือยาวลงมากว่านี้ก็ได้สำหรับคนที่สูง หรือเตี้ยลงกว่านี้นะคะ ตัวกระเป๋านี้เดี๋ยววัดความยาวนะคะ ถ้า ความ ยาวของกระเป๋า อยู่ที่ ยี่สิบ เซน ตัวสูงกระเป๋าสูงประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ความกว้าง ความกว้างของกระเป๋าอยู่ประมาณ แปด เซนค่ะ สำหรับคนที่ชอบ เอ่อ everyday bag นะคะ อันนี้ก็ใช้ง่ายนะคะ ถ้าเราใส่ที่จัดระเบียบเข้าไปมันก็จะสะดวก แล้วก็หยิบจับง่าย ส่วนสีนี้ก็สามารถแมทช์กับเสื้อผ้าที่สีสว่างได้ง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ